ได้ไปถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน แด่ภิกษุสามเณรผู้ประพฤติธรรมให้กำลังอาหารมื้อนี้ไปทำความเพียรทำพระนิพพานได้แจ้งแสวงบุญ สร้างบารมี ไปศึกษาเราเรียนคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปปฏิบัติตามนั้น แล้วก็ มีผลปฏิบัติประสบการณ์ภายในก็มาแบ่งปัน ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเทศนา ก็ทำกันไปอย่างนี้ เราปรารภเหตุ ในวันคล้ายวันเกิดของคุณยายอาจารย์แล้วก็ได้ทำกันอย่างต่อเนื่องก็เรื่อยมาแต่7 วันหลังจากวันคล้ายวันเกิดของท่าน ก็เพื่อจะสงเคราะห์ให้สำหรับผู้ที่เป็นนักเรียนใหม่มาภายหลังแต่เกิดกุศลศรัทธาอยากจะได้บุญใหญ่ เรารู้ว่าท่านเป็นชีสว่าง ชีสว่างนี่จะต่างจากชีมืดตรงนี้ชีมืดเขาจะรำพึงรำพันฝันหา เหมือนหญิงสาวเฝ้าเพียรฝันถึงหนุ่มรูปหล่อที่ไม่เคยเห็น ก็ฝันฝันกันไป ถ้าเป็นลมก็เป็นลมในฤดูแล้ง ลมลมแรงๆกันไปอะไรอย่างนั้น แต่ว่าชีสว่างแบบคุณยายเนี่ยไม่ลำพึงไม่ลำพันไม่ฝันหาแต่ไปหาเลย ไปหาเลยว่าอยู่ตรงไหนอย่างไร โดยศึกษาประวัติศาสตร์ชีวิต และประวัติศาสตร์โลกรวมทั้งประวัติศาสตร์ในสังสารวัฏผ่านศูนย์กลางกายฐานที่7ไปคลิกตรงนั้น บึบอ้าวความสว่างเจิดจ้าขึ้นมาทีเดียว พอความสว่างเกิดขึ้นดวงตา ก็เกิดขึ้นคือการมองเห็น เห็นไปถึงไหนก็รู้แจ้งไปถึงนั้นนี่คือแจ่มแจ้งเพราะว่าเห็นรอบตัวทุกทิศทุกทาง เห็นจนกระทั่งพลิกไปดูทีเดียวไม่ต้องพลิกไปพลิกมา ครอบคลุมหมด เห็นลึกเห็นกว้างเห็นรอบเห็นครอบเห็นไกลอะไรเงี้ยเพราะนั้นก็เลยรู้ลึกรู้กว้าง รู้รอบรู้ไกล เห็นไหมจ๊ะ เพราะขึ้นอยู่การเห็นเห็นลึกเห็นกว้างเห็นไปแค่ไหน ก็รู้กันไปถึงขนาดนั้น ดังนั้นชีสว่างไม่ลำพึงไม่ลำพันไม่ฝันหาแต่ไปหาถึงที่ ที่ไปหาถึงที่ได้เพราะว่าตั้งใจถูกที่ ท่านได้แสวงหาความพอดีตั้งแต่การดำรงชีวิต ว่าชีวิตของท่านเนี่ย มีเป้าหมายอะไร พอรู้ว่าเอาเป้าหมายชีวิตคือการทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมี หรือวัฏฏะ อ๋อเรามีเป้าหมายใหญ่อย่างนี้ เพราะนั้นก็ต้องแสวงหาว่า อะไรคือความพอดีสำหรับชีวิต แล้วท่านก็เอาแค่นั้น ดังนั้นท่านจึงมีความสันโดษ ไม่ได้ยากจนนะ ไม่ใช่อนาถาแต่สมถะสันโดษ กินอยู่แต่พอดีกินก็พอดีอยู่ก็พอดีใช้ก็พอดี พอดีเลย พอถึงดีก็พอถ้าพอแล้วมันก็ดีอย่างเงี้ยไปถึงณจุดตรงนั้น แล้วก็ เข้าสู่เส้นทางแห่งความพอดีสายกลางภายใน เมื่อวางจิตได้ถูกส่วนพอดีไม่ตึงไม่หย่อนเกินไป หนทางแห่งความพอดีก็เปิดขึ้นมา แล้วท่านก็ได้ศึกษาชีวิตของท่านผ่านตรงนั้นแหละ เพราะฉะนั้นเราจะเรียนประวัติศาสตร์ ของชีวิตเราก็ดีประวัติศาสตร์ของชีวิตใครก็ตามหรือประวัติศาสตร์โลกรวมทั้งประวัติศาสตร์ของวัฏฏะ ต้องศึกษาผ่านศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้แหละ แต่นั้นการปรารภเหตุของท่านเนี่ย และเรามาทำบุญเนี่ย ทำให้ท่านแต่ว่ามันได้ที่เรานะจ๊ะเราทำบุญถวายท่าน แต่ว่า มันก็ได้ที่เรา ท่านก็ได้ด้วยเราก็ได้ด้วย นี่ก็เป็นเรื่องหลักเราได้เยอะ แต่ท่านได้ในส่วนที่เราถวาย แต่ส่วนใหญ่เราได้ เห็นไหมจ๊ะการปรารภเหตุดีๆเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก วันนี้คงไม่มีเวลาที่จะเล่ามารห้าฝูงนะ เพราะว่ามาเป็นฝูงเป็นตักตักเงี้ยไม่ไหว เอาเป็นว่าให้เรารู้จักว่า ชีสว่างคืออย่างไร ชีสว่างท่านอาศัยความมืด ทำความเพียร เพื่อไปสู่จุดที่สว่างที่สุด ที่สว่างคือผ่านศูนย์กลางกายก็ปุ๊บออกไปสู่ โลกกว้างที่ไม่มีขอบเขตเลย ดวงจิตจะสว่างไสว ทำตลอดเวลา 24 น.โดย มีกะมีช่วง ต่อกัน เป็นทีม แล้วก็เขาไม่ต้องบอกกันหรอกนะพอถึงเวลาก็เสียบเลย ว่าตอนนี้ทำกันไปถึงไหนแล้วไปถึงก็เสียบ แล้วนั่นก็เห็นแล้วก็ถอยออกมา ถอยมาพระเดชพระคุณหลวงปู่ก็ถาม หลักถามก็แค่อะไรล่ะรู้เขารู้เรา รู้เขารู้เรานั่นแหละ เขาว่าไงวะ เราว่าไงวะ แค่นี้ เขาทำไงวะเราทำไงวะ เขางั้นเขางี้ เรางั้นเรางี้ ก็อย่างเงี้ยมีเขามีเรา ก็ซักกันถามกันเขาก็แทนสัญลักษณ์ของพญามาร เราก็สัญลักษณ์ของฝ่ายพระ ฝ่ายบุญนั่นฝ่ายบาป ซึ่งเป็นคู่ต่อสู้ที่แท้จริงมนุษย์กับมนุษย์ไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่แท้จริงนะ อย่าไปเข้าใจผิดเราเข้าใจผิดกันมายาวนานแล้ว เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปเข้าใจให้มันถูกซะมนุษย์กับมนุษย์คือพี่น้องท้องเดียวกันนะจ๊ะ พี่น้องท้องเดียวกัน